สวัสดีค่ะ วันนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นวันคริสต์มาส แต่ว่าบรรยากาศการเมืองบ้านเรานี่กลับร้อนแรงกว่าปกติเลยค่ะ เรามีคลิปข่าวที่น่าสนใจมาก คือมันจับภาพเหตุการณ์สองอย่างที่เกิดขึ้นในวันเดียวกันเป๊ะๆเลย แต่ภาพมันคอนทราสต์กันสุดขั้วเลย ภาพหนึ่งคือการพุ่งขึ้นมาของดาวดวงใหม่ของพรรคเพื่อไทย ส่วนอีกภาพก็คือการตอกย้ำความผูกพันกับผู้นำคนเดิมที่ยังคงเหนียวแน่นมากๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าภาพที่เหมือนจะสวนทางกันสองภาพนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยในตอนนี้
ครับ มันน่าสนใจมาก เหมือนเรากำลังดูการเดินหมากสองกระดานพร้อม ๆ กันเลย สิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ คือไม่ใช่แค่การเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เราจะพยายามทำความเข้าใจพลวัตที่มันซับซ้อนข้างในพรรค คือด้านหนึ่งเนี่ยพรรคกำลังผลักดันแคนดิเดตนายกคนใหม่ที่โปรไฟล์ดีมาก แล้วก็มีกระแสตอบรับแบบโอ้โหล้นหลามเลย แต่อีกด้านหนึ่งในวันเดียวกันเป๊ะๆก็มีการแสดงพลังความภักดีต่อคุณทักษิณชินวัตรอย่างชัดเจนมากคำถามสำคัญเลยก็คือว่าเอ่อนี่มันเป็นความบังเอิญ หรือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่เขาคิดมาอย่างดีแล้ว แล้วถ้ามันเป็นยุทธศาสตร์จริงเนี่ยมันเป็นการเดิมพันที่ชาญฉลาด หรือว่ามันมีความเสี่ยงซ่อนอยู่กันแน่ครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ดาวรุ่งดวงใหม่กันก่อนเลย อาจารย์เชน หรือคุณยศชนันวงศ์สวัสดิ์กระแสของท่านนี่ไม่ใช่แค่มาแรงธรรมดานะคะ แต่มันเป็นปรากฏการณ์เลยทีเดียว คือตั้งแต่เปิดตัวเป็นแคนดิเดตนายกเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พอเริ่มออกดีเบต ออกสื่อปุ๊บ คะแนนนิยมก็พุ่งแบบติดจรวดเลยค่ะ
อืม ประเด็นนี้ในทางรัฐศาสตร์มีคำอธิบายที่น่าสนใจอยู่นะครับ คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยกำลังทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าการชูผู้นำแบบเทคโนแครตขึ้นมา เป็นการนำเสนอคนที่มีโปรไฟล์เด่นชัดด้านความรู้ ความสามารถ ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ดูเป็นมืออาชีพมากๆ ไม่ใช่นักการเมืองอาชีพแบบที่เราคุ้นเคยกัน เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วที่สำคัญเลยนะ คือเพื่อเจาะฐานเสียงกลุ่มใหม่ๆ โดยเฉพาะคนเมืองหรือคนรุ่นใหม่ที่อาจจะเบื่อการเมืองแบบเดิมๆไปแล้ว
ภาพลักษณ์แบบนั้นมันชัดเจนมากในตัวอาจารย์เชนเลยนะคะ ในคลิปข่าวบอกว่าตอนนี้คนไปขุดประวัติกันใหญ่เลย ทั้งเรื่องงานวิชาการชีวิตตอนเรียน คือภาพจำคือเป็นคนเก่งมากๆ แต่เอ๊ะ มันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ แหล่งข่าวบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยสงสัยเรื่องความสามารถเลยนะ แต่กลับมีคำถามตัวใหญ่ ๆ ว่า ท่านจะรับมือกับนักการเมืองรุ่นเก่าที่แบบ ที่เขาเรียกว่าเขี้ยวลักดินในสภาได้จริงๆหรอ อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ของผู้นำแบบเทคโนแครตเลยหรือเปล่าคะ
เป็นความท้าทายที่สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะว่าการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องนโยบายที่ถูกต้องบนกระดาษ แต่มันคือเรื่องของอำนาจ การต่อรองแล้วก็การใช้จิตวิทยาขั้นสูงในสนามจริง ผู้นำแบบเทคโนแครตมักจะแข็งแกร่งมากในห้องประชุม แต่ในสนามการเมืองที่มันเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมเนี่ย มันเป็นอีกเกมหนึ่งเลย นี่คือสิ่งที่สังคมกำลังจับตามอง แล้วก็เป็นบทพิสูจน์สำคัญของคุณยศชนันเลยครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งนะ การที่คุณยศชนันดูเหมือนเป็นคนนอกที่เข้ามาท้าทายระบบเนี่ย ก็อาจจะเป็นสิ่งที่พรรคจงใจสร้างขึ้นมาเองด้วยซ้ำไป
จงใจสร้างขึ้นมา หมายความว่ายังไงคะ
คือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่สดใหม่มากๆครับ ตัดขาดจากภาพจำเดิมๆของพรรคที่คนอาจจะมองว่าเป็นการเมืองแบบเก่าไปแล้ว การมีคนแบบคุณยศชนันเข้ามาเนี่ย มันเหมือนเป็นการ rebranding ครั้งใหญ่เลยนะ เป็นการส่งสัญญาณว่าพรรคพร้อมจะเปลี่ยนแปลง ก้าวไปข้างหน้าด้วยบุคลากรที่มีความสามารถระดับสากล มันคือการตลาดการเมืองที่ฉลาดมากครับ
พอพูดถึงเรื่องอำนาจและการเปลี่ยนแปลงภายในพรรคมันก็โยงไปถึงอีกช็อตสำคัญในวันนั้นเลยค่ะ คือปฏิกิริยาของคุณแพทองธาร ชินวัตร อดีตนายก ในงานเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสห้าร้อยเขตของพรรคซึ่งเป็นงานใหญ่นะคะ นักข่าวไปถามตรงๆเลยว่า รู้สึกยังไงที่กระแสของอาจารย์เชนกำลังมาแรงแซงทุกคนคำตอบที่ได้จากคลิปข่าวคือสั้นมาก ท่านตอบแค่ว่า ดีใจค่ะ พร้อมกับรอยยิ้ม ในทางการเมืองคำพูดสั้นๆ แค่นี้มันตีความได้เยอะมากเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห เยอะมากครับ มันเป็นการตอบที่สมบูรณ์แบบทางการเมืองเลยนะ การพูดว่าดีใจค่ะ เนี่ยคือการแสดงออกถึงความเป็นเอกภาพในพรรค แสดงสปิริตว่าเราเป็นทีมเดียวกัน ความสำเร็จของคนหนึ่ง คือความสำเร็จของส่วนรวม มันสกัดข่าวลือเรื่องความขัดแย้งหรือคลื่นใต้น้ำได้ทันทีเลย แต่ในขณะเดียวกัน การตอบสั้นๆ แบบนี้ก็เป็นการสงวนท่าทีด้วย คือไม่ได้แสดงความรู้สึกออกมามากเกินไป มันคือการยอมรับสถานการณ์ แต่ยังคงรักษาระยะของตัวเองในฐานะผู้นำคนสำคัญของพรรคเอาไว้ เป็นการสื่อสารที่ผ่านการคิดมาอย่างดีแล้วแน่นอนครับ
อืม เป็นการเดินเกมที่ละเอียดอ่อนจริง ๆ ค่ะ เอาล่ะค่ะ ภาพของอาจารย์เชนที่กำลังพุ่งขึ้นเนี่ย มันคือเรื่องของอนาคตชัด ๆ เลยนะคะ แต่ที่น่าสนใจคือในวันเดียวกันเป๊ะๆ มันก็มีอีกภาพหนึ่งที่ดึงเรากลับไปที่รากเหง้าของพรรคอย่างเข้มข้นเหมือนกัน
ใช่ครับ ในขณะที่สปอตไลท์ดวงหนึ่งกำลังส่องไปที่ดาวดวงใหม่ สปอตไลท์อีกดวงก็ส่องไปที่ศูนย์กลางอำนาจเดิมอย่างจงใจเลย ในวันเดียวกันนั้น คุณปิฎกสุขสวัสดิ์สามีของคุณแพทองธาร ก็เดินทางไปเยี่ยมคุณทักษิณที่เรือนจำกลางคลองเปรม ซึ่งแหล่งข่าวระบุว่า นี่เป็นการเข้าเยี่ยมครั้งที่ ยี่สิบแปด ของตัวแทนครอบครัวแล้วนะครับ
โห ยี่สิบแปด ครั้งแล้ว การไปเยี่ยมครั้งที่ ยี่สิบแปด นี้ก็สะท้อนความสม่ำเสมออยู่แล้ว แต่รายละเอียดของการเยี่ยมครั้งนี้มันมีอะไรมากกว่านั้น แหล่งข่าวเน้นเลยค่ะว่ามีกลุ่มเพื่อนร่วมรุ่นของคุณทักษิณจากโรงเรียนมองฟอร์ตวิทยาลัยที่เชียงใหม่ เดินทางมาด้วยเป็นพิเศษเลย เพื่อมาให้กำลังใจในวันคริสต์มาส
จุดนี้คือหัวใจเลยครับ ถ้าคุณยศชนันคือตัวแทนของผู้นำแบบเทคโนแครต คุณทักษิณก็คือต้นแบบที่สมบูรณ์ที่สุดของผู้นำแบบบารมี หรือ charismatic leadership ซึ่งอำนาจเนี่ยไม่ได้มาจากแค่ความสามารถหรือนโยบาย แต่มาจากเสน่ห์ส่วนตัว ความผูกพันทางอารมณ์ และความภักดีที่ผู้คนมีต่อตัวบุคคลโดยตรง การที่เพื่อนๆเดินทางไกลมาพร้อมกับสารที่บอกว่าเพื่อนไม่ทอดทิ้ง มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวนะครับ แต่มันคือการแสดงละครทางการเมืองฉากใหญ่เลย เพื่อส่งสารไปถึงฐานเสียงทั้งหมดของพรรคว่า พวกเรายังอยู่ตรงนี้ และเรายังภักดีต่อผู้นำของเราไม่เปลี่ยนแปลง
แล้วมันมี moment ที่ทำให้ภาพนี้ทรงพลังขึ้นไปอีกนะคะ คือตอนที่คุณปิฎกออกมาเล่าให้กลุ่มเพื่อนๆฟังว่า คุณทักษิณฝากอะไรมาบ้าง มีประโยคหนึ่งที่ดิฉันว่ามันเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมาก คือท่านฝากคำแนะนำเรื่องสุขภาพมาถึงเพื่อนๆวัยเดียวกันว่า ให้หายใจยาวๆ มันดูเป็นเรื่องส่วนตัวมากเลยนะ แต่ในบริบทแบบเนี้ยมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง
ถูกต้องครับ หายใจยาวๆ นี่มันแปลได้หลายอย่างมากเลย อาจจะหมายถึงการดูแลสุขภาพจริง ๆ ก็ได้ แต่ในทางการเมืองเนี่ยมันอาจหมายถึงความอดทน การรอคอยจังหวะ และการมีสติที่มั่นคงไม่หวั่นไหว มันเป็นการเปลี่ยนภาพจากนักโทษ ให้กลายเป็นปราชญ์ผู้มากประสบการณ์ ที่ยังคงความสงบและเยือกเย็นได้ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก คือเป็นการบริหารจัดการภาพลักษณ์ที่แยบยลมาก เพื่อรักษาสถานะเป็นผู้นำทั้งจิตวิญญาณของพรรคเอาไว้
โห พอฟังแบบนี้แล้ว ภาพทั้งสองที่เกิดขึ้นในวันเดียว มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะค่ะ มันคือการออกแบบชัดๆเลย โอเค ทีนี้เรามาลองเชื่อมภาพทั้งสองเข้าด้วยกันนะคะ เรามีผู้นำแบบเทคโนแครตดาวรุ่งพุ่งแรง กับผู้นำแบบบารมีที่ยังคงเป็นตำนานอยู่เบื้องหลัง คำถามก็คือ การเดินเกมสองขาแบบนี้มันจะ work จริงหรอคะ มันไม่เสี่ยงที่จะส่งสัญญาณที่สับสนไปให้สังคมหรือฐานเสียงตัวเองหรอ ว่าตกลงทิศทางของพรรคคืออะไรกันแน่ จะไปข้างหน้าเต็มตัว หรือจะยังยึดอยู่กับอดีต
นั่นคือคำถามล้านดอลลาร์เลยครับ และเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของยุทธศาสตร์นี้ ในทางทฤษฎีนะ มันคือการเดินเกมที่สมบูรณ์แบบมาก คือใช้ผู้นำแบบเทคโนแครตอย่างคุณยศชนัน เพื่อขยายฐานเสียงใหม่ๆ ดึงดูดคนที่ไม่เคยเลือกพรรคมาก่อน สร้างภาพลักษณ์ของความทันสมัย ความสามารถ ในขณะเดียวกันก็ใช้สัญลักษณ์ของผู้นำแบบบารมีคือคุณทักษิณเพื่อตรึงฐานเสียงเดิมที่เหนียวแน่นเอาไว้ ไม่ให้พวกเขารู้สึกว่าพรรคกำลังทอดทิ้งอุดมการณ์หรือรากเหง้าเดิมของตัวเองไป มันคือการพยายามจะเอาทั้งสองโลกเลยครับ
แต่ในทางปฏิบัติล่ะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง
ในทางปฏิบัติมันมีความตึงเครียดซ่อนอยู่ครับ ประวัติศาสตร์การเมืองสอนเราว่า การมีศูนย์กลางอำนาจสองแห่งในที่เดียวกัน มันเป็นเรื่องเปราะบางมาก ความเสี่ยงแรกเลยนะ คือดาวดวงใหม่สว่างเกินไป ถ้ากระแสของคุณยศชนันแรงขึ้นเรื่อยๆ จุดถึงจุดที่คนมองว่าท่านคืออนาคตที่แท้จริงของพรรค โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งบารมีเก่าอีกต่อไป มันอาจสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มอำนาจเดิม หรือทำให้ฐานเสียงเก่ารู้สึกแปลกแยกได้
เหมือนมีพระอาทิตย์สองดวงในท้องฟ้าเดียวกัน
ประมาณนั้นเลยครับ ส่วนความเสี่ยงที่สองคือ เงาของอดีตใหญ่เกินไป ถ้าพรรคยังคงตอกย้ำภาพของคุณทักษิณมากเกินไป มันอาจจะบดบังแสงของดาวดวงใหม่ ทำให้คุณยศชนันไม่สามารถสร้างบารมีของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และสุดท้ายก็จะถูกมองว่าเพียงตัวแทนของอำนาจเก่า ซึ่งจะทำให้ความพยายามในการรีแบรนด์และดึงดูดฐานเสียงใหม่ๆ ล้มเหลวไปในที่สุด การรักษาสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้คือศิลปะขั้นสูงสุด และมันเดินบนเส้นด้ายที่บางมากๆเลยครับ
ภาพที่คุณพูดถึงมันชัดมากเลยค่ะ แล้วมันก็ทำให้สงสัยต่อไปอีกว่า แล้วคนที่เป็นฐานเสียงเดิมๆจริง ๆ เขารู้สึกยังไงกับการเปลี่ยนแปลงนี้ มีสัญญาณอะไรจากแหล่งข้อมูลไหมคะว่า พวกเขากำลังสับสน หรือว่าพวกเขายอมรับทิศทางใหม่นี้แล้ว
อืม แหล่งข้อมูลที่เรามีไม่ได้ระบุถึงปฏิกิริยาของฐานเสียงโดยตรงนะครับ แต่เราพอจะวิเคราะห์ได้ว่า การแสดงภาพความภักดีต่อคุณทักษิณในวันคริสต์มาสเนี่ย มันคือยาใจที่ส่งไปถึงฐานเสียงกลุ่มนี้โดยเฉพาะเลย เป็นสารที่บอกว่าไม่ต้องกังวลนะ แม้เราจะมีคนใหม่ๆเข้ามา แต่หัวใจของเรายังอยู่ที่เดิม พรรคเข้าใจดีครับว่าฐานเสียงกลุ่มนี้คือเสาหลักที่มั่นคงที่สุด พวกเขาจึงต้องบริหารความรู้สึกของคนกลุ่มนี้อย่างระมัดระวังที่สุด ในขณะที่กำลังทดลองกลยุทธ์ใหม่ๆไปด้วย
เท่ากับว่านี่คือช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของพรรคเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลย ว่าพรรคจะสามารถวิวัฒนาการตัวเองให้ทันโลก โดยที่ไม่สูญเสียตัวตนและฐานที่มั่นเดิมไปได้หรือไม่ นี่คือโจทย์ที่พรรคการเมืองใหญ่ๆทั่วโลกต้องเผชิญครับ เมื่อถึงยุคที่ต้องเปลี่ยนผ่านจากผู้นำผู้ก่อตั้งที่มีบารมีสูงส่ง ไปสู่คนรุ่นใหม่ มันไม่เคยเป็นเรื่องง่ายเลย
ถ้าอย่างนั้นทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอะไร ในวันคริสต์มาสวันเดียวเราได้เห็นภาพที่พรรคเพื่อไทยกำลังมองไปข้างหน้าอย่างเต็มตัว ผ่านแคนดิเดตที่มีภาพลักษณ์สดใหม่ ในขณะเดียวกันก็หันกลับมาตอกย้ำความผูกพันที่หยั่งรากลึกกับผู้นำในอดีตอย่างเหนียวแน่น มันเป็นการเดินเกมที่ซับซ้อนและน่าจับตาจริง ๆ ค่ะ
ภาพที่เกิดขึ้นมันสะท้อนความจริงของการเมืองครับว่า มันคือการผสมผสานกันระหว่างความต่อเนื่อง และการเปลี่ยนแปลง พรรคการเมืองที่ประสบความสำเร็จ คือพรรคที่สามารถสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสองสิ่งนี้ได้ พวกเขากำลังพยายามนำทางไปสู่อนาคต ด้วยการเปิดรับผู้นำประเภทใหม่ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมั่นใจว่าฐานสนับสนุนดั้งเดิม ยังรู้สึกอบอุ่น และยังเชื่อมโยงกับสัญลักษณ์ที่พวกเขารักและผูกพันอยู่เสมอ
ทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดต่อนะคะ
ครับ ในวิวัฒนาการของพรรคการเมืองเนี่ย อะไรสำคัญต่อความสำเร็จในระยะยาวมากกว่ากัน ระหว่างเสน่ห์ของผู้นำที่สดใหม่ มีความรู้ความสามารถแบบเทคโนแครต หรือความภักดีที่ไม่สั่นคลอน ซึ่งมาจากผู้นำผู้ก่อตั้งที่มีบารมีสูงส่ง และคำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือ เป็นไปได้จริงหรือที่พรรคการเมืองจะสามารถใช้ประโยชน์จากพลังทั้งสองด้านนี้ ไปพร้อมๆ กันได้อย่างสมบูรณ์แบบ หรือสุดท้ายแล้ว พลังของด้านหนึ่ง จะต้องกลืนกินและบดบังอีกด้านหนึ่งไปในที่สุด นี่คือคำถามที่การกระทำและผลลัพธ์ทางการเมืองนับจากนี้เท่านั้น ที่จะให้คำตอบกับเราได้ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาจากคลิปวิดีโอของสำนักข่าววันนิวส์กันนะครับ เป็นสุนทรพจน์ของคุณยศชนันจากพรรคเพื่อไทย ซึ่งเอ่อต้องบอกว่าเป็นสุนทรพจน์ที่ถูกออกแบบมาอย่างน่าสนใจมากเลยครับ เต็มไปด้วยพลัง แล้วก็มีแง่มุมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดเยอะมาก ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาถอดรหัสสุนทรพจน์นี้กันครับ เราจะไม่ได้ดูแค่ว่าเขาพูดอะไร แต่จะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมทำไมเขาถึงเลือกพูดแบบนั้น มีกลยุทธ์อะไรซ่อนอยู่ในการเรียบเรียงเรื่องราวบ้าง เพื่อให้เข้าใจถึงแก่นของสารที่พรรคเพื่อไทยต้องการจะสื่อออกไปในช่วงเวลานั้นครับ
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนกับการดูสถาปนิกออกแบบตึกเลยนะคะ คือเราจะไม่ได้ดูแค่ว่าตึกสวยไหม แต่เราจะดูไปถึงโครงสร้างเลย ว่าเขาเลือกวางเสาตรงไหน ใช้วัสดุอะไร แล้วทั้งหมดเนี่ยมันสร้างความรู้สึกอะไรให้กับคนที่เข้าไปอยู่ ซึ่งในที่นี้ก็คือผู้ฟังนั่นเองค่ะ เราจะมาถอดรหัสสถาปัตยกรรมแห่งการโน้มน้าวใจในครั้งนี้กัน
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ งั้นมาเริ่มกันที่เสาต้นแรกเลยนะครับ เขาไม่ได้เปิดมาด้วยนโยบายหรือตัวเลขที่ซับซ้อนเลย แต่กลับเริ่มต้นด้วยเรื่องส่วนตัว เล่าย้อนไปเมื่อ สิบ ปีก่อน ตอนที่เขาได้รับโอกาสลงสสครั้งแรกที่เชียงใหม่ แล้วก็สรุปทันทีเลยว่า จากวันนั้นถึงวันนี้ อุดมการณ์ของพวกเราไม่เคยเปลี่ยน พรรคเพื่อไทย หัวใจคือประชาชน
เป็นการเปิดที่ต้องบอกว่าฉลาดมากค่ะ เพราะมันสร้างสิ่งที่เรียกว่าสะพานอารมณ์ขึ้นมาทันที การใช้เรื่องราวส่วนตัวหรือ personal story เนี่ย มันทำให้นักการเมืองที่อยู่บนเวทีดูเป็นมนุษย์มากขึ้น มีที่มาที่ไป มีความรู้สึก ไม่ใช่แค่คนมายืนอ่านนโยบายให้ฟัง
แต่แต่การเริ่มด้วยเรื่องส่วนตัวแบบนี้มันได้ผลเสมอไปหรือเปล่าครับ หรือมันมีความเสี่ยงไหมที่ควรจะมองว่านี่ก็แค่ละครอีกฉากหนึ่งของนักการเมืองที่พยายามสร้างภาพ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ความเสี่ยงมีแน่นอน ถ้าเรื่องที่เล่ามันฟังดูไม่จริงใจ หรือไม่สอดคล้องกับภาพลักษณ์ของคนพูดเนี่ย มันจะเกิดผลตรงกันข้ามทันทีเลย แต่ในกรณีนี้มันค่อนข้างได้ผลนะคะ เพราะเขาเชื่อมโยงเรื่องราวส่วนตัวเข้ากับสองสิ่งสำคัญ หนึ่งคือบ้านเกิดของเขาเองที่เชียงใหม่ ซึ่งสร้างความรู้สึกเป็นพวกเดียวกันกับคนในพื้นที่ และสองคือการเชื่อมโยงเข้ากับสโลแกนของพรรคหัวใจคือประชาชนได้อย่างแนบเนียนมาก
อ๋อ หมายความว่าเรื่องเล่าของเขาทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวอย่างที่พิสูจน์ว่าสโลแกนนั้นเป็นเรื่องจริง
ถูกต้องค่ะ มันเปลี่ยนสโลแกนจากที่เป็นแค่นามธรรมลอยๆ ให้กลายเป็นสิ่งที่มีชีวิตชีวาขึ้นมา ผ่านประสบการณ์ของคนคนหนึ่ง มันคือการบอกโดยนัยว่าอุดมการณ์นี้ไม่ได้อยู่แค่บนป้ายนะ แต่มันอยู่ในตัวตนและเส้นทางของพวกเรา ซึ่งมันทรงพลังกว่าการพูดโพล่งๆว่าเรามีอุดมการณ์แบบนั้นแบบนี้เยอะเลยค่ะ
อืม พอสร้างสะพานเชื่อมใจกับผู้ฟังได้แล้ว เขาก็ขยับไปสู่ภาพที่ใหญ่ขึ้น มีประโยคหนึ่งที่ผมฟังแล้วต้องหยุดคิดเลย คือตอนที่เขาพูดถึงวันเลือกตั้ง แปด กุมภาเขาบอกว่าพรรคอื่นอาจจะมองว่ามันเป็นแค่การแข่งขันที่ต้องเอาชนะ แต่สำหรับพวกเขา แปด กุมภาพันธ์สำหรับพวกเราไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเลือกตั้ง แต่คือวันแห่งความหวังของประชาชน ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอมาดูวิธีที่เขาวางกรอบเทียบกับพรรคอื่น โอ้โห ฉลาดมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่คือแก่นสำคัญของเทคนิคที่เรียกว่าการวางกรอบ หรือ framing มันคือการกำหนดเลนส์ที่อยากให้คนมองผ่านไปยังเหตุการณ์นั้นๆ แทนที่จะปล่อยให้คนตีความไปเอง เขากำลังบอกว่า อย่ามองสิ่งนี้เป็นแค่การเมือง เรื่องแพ้ชนะ แต่มองมันในฐานะจุดเปลี่ยนของชีวิตพวกคุณ
อ๋อ เหมือนกับการเปลี่ยนชื่อเรียกสินค้าใช่ไหมครับ จากน้ำอัดลมเป็นเครื่องดื่มสร้างความสดชื่นอะไรแบบนี้ ความรู้สึกมันต่างกันเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ มันเป็นเทคนิคที่เราเจอกันทุกวันเลยนะ อย่างโฆษณาครีมกันแดด เขาไม่เคยบอกว่าซื้อสิเพราะมันกันแดดได้ แต่เขาจะวางกรอบว่านี่คือการลงทุนเพื่อผิวที่อ่อนเยาว์ในอนาคต
อ่า จริงด้วยครับ
มันเปลี่ยนจากการซื้อสินค้าเป็นการลงทุนเพื่อตัวเอง นี่แหละค่ะคือพลังของการวางกรอบ จากวันเลือกตั้งที่อาจจะดูน่าเบื่อ กลายเป็นวันแห่งความหวังที่น่าตื่นเต้น มันยกระดับการตัดสินใจของผู้ฟังให้มีความหมายทางอารมณ์ที่สูงขึ้นมากเลย
ครับ พอพูดถึงความหวังและอนาคต แน่นอนว่าเรื่องปากท้องต้องตามมา ซึ่งก็เป็นประเด็นที่คนส่วนใหญ่กังวลที่สุด ในสุนทรพจน์ก็มีประโยคเด็ดที่ผมว่าออกแบบมาอย่างดีเลยคือ เพื่อวางรากฐานของประเทศไทย ให้คนไทย ให้คนจนรวยขึ้น และคนรวยก็ต้องจนลง แล้วก็ตบท้ายด้วยเพื่อไทยทำได้
ประโยคนี้คือคือผลงานชิ้นเอกของการสื่อสารการเมืองเลยค่ะ เพราะมันพยายามจะแก้โจทย์ที่ยากที่สุดโจทย์หนึ่ง นั่นคือทำยังไงให้ดูเหมือนช่วยเหลือคนส่วนใหญ่ โดยไม่ทำให้คนน้อยรายที่กุมอำนาจทางเศรษฐกิจ รู้สึกว่าตัวเองกำลังจะเสียประโยชน์
อืม ฟังดูดีมากเลยนะครับ แต่ในความเป็นจริงมันทำได้หรอครับ การทำให้คนจนรวยขึ้นโดยที่คนรวยไม่รู้สึกว่าตัวเองเสียอะไรเลยเนี่ย มันมันเหมือนเป็นยูโทเปียทางการเมืองหรือเปล่าครับ
อืม ในทางปฏิบัติมันอาจจะซับซ้อนกว่านั้นมากค่ะ แต่ในทางการสื่อสารนี่คือการส่งสัญญาณที่เฉียบคมที่สุดแล้วคำว่าคนจนรวยขึ้น คือคำมั่นสัญญาที่ตรงไปตรงมา จับต้องได้ แล้วก็ให้ความหวังกับฐานเสียงขนาดใหญ่ได้ทันที แต่ประโยคที่ตามมาว่า และคนรวยก็ต้องไม่จนลงนี่แหละค่ะคือมัดเด็ด มันไม่ใช่แค่การหาเสียงกับคนรวย แต่มันคือการพยายามส่งสัญญาณเอ่อสันติภาพไปยังกลุ่มทุนและชนชั้นกลางล่วงหน้า
ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะไม่ใช่การปฏิวัติล้มกระดาน แต่เป็นการขยายขนาดของเค้กที่ทุกคนจะได้ชิ้นส่วนที่ใหญ่ขึ้น เป็นการเติบโตที่ทุกคนยังอยู่ในเรือลำเดียวกัน
เป็นการลดแรงต้านที่อาจจะเกิดขึ้นในใจคนฟังกลุ่มอื่น ที่อาจจะกลัวว่านโยบายช่วยเหลือคนจนจะมาในรูปแบบของภาษีที่สูงขึ้น หรือการเบียดเบียนธุรกิจของพวกเขา
ใช่เลยค่ะ มันคือการสร้างภาพของสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ หรือ win-win situation เพื่อลดความขัดแย้ง แล้วก็สร้างการยอมรับในวงกว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ไม่ได้มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หรือต้องเสียสละเพื่อคนอื่น ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่จำเป็นมากในการหาเสียงในสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำสูงค่ะ
ครับ พอสร้างความหวังเรื่องปากท้องให้คนรู้สึกว่าอนาคตจะดีขึ้นแล้ว แต่ถ้าคนยังรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตประจำวัน ความหวังนั้นมันก็ดูเลือนลอยนะครับ ซึ่งดูเหมือนเขาจะรู้จุดนี้ดี เลยเปลี่ยนเกียร์ไปที่ประเด็นเรื่องหลักนิติธรรมและความปลอดภัยทันที ซึ่งวิธีการพูดตรงนี้น่าสนใจมาก เขาใช้คำซ้ำๆเพื่อเน้นย้ำจุดยืนอย่างหนักแน่นว่า ยาเสพติดไม่จบไม่เลิกครับ คอร์รัปชันไม่จบไม่เลิกครับ สแกมเมอร์ไม่จบไม่เลิกครับ
เทคนิคการย้ำคำหรือ repetition แบบนี้ทรงพลังมากในทางวาทศิลป์ค่ะ การพูดซ้ำๆมันเหมือนการตอกตะปูตัวเดิมลงไปเรื่อยๆ จนมันฝังลึกเข้าไปในใจของผู้ฟัง มันสร้างจังหวะที่น่าจดจำแล้วก็สื่อถึงความเด็ดขาดจริงจัง ไม่ใช่แค่พูดผ่านๆ
แต่แต่การพูดซ้ำๆแบบนี้ ในมุมของคนที่ไม่เชื่อมั่นอยู่แล้ว เขาอาจจะมองว่ามันเป็นแค่การท่องสโลแกนหรือเปล่าครับ อะไรคือเส้นแบ่งระหว่างการย้ำจุดยืนที่ทรงพลัง กับการพูดซ้ำๆจนฟังดูว่างเปล่า
จุดนี้สำคัญมากค่ะ เส้นแบ่งที่ว่ามันอยู่ที่ความน่าเชื่อถือ และความเฉพาะเจาะจง หนึ่ง คือ ตัวผู้พูดต้องมีน้ำเสียงและท่าทีที่แสดงถึงความมุ่งมั่นจริงๆ สอง คือการเลือกประเด็นที่ย้ำต้องเป็นประเด็นที่ผู้ฟังรู้สึกร่วมด้วยอย่างยิ่ง ซึ่งการเลือกยาเสพติด คอร์รัปชัน แล้วก็สแกมเมอร์ถือว่าเป็นการเลือกที่ฉลาดมาก
เพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวคนส่วนใหญ่
ถูกต้องค่ะ ทั้ง สาม ปัญหานี้มันไม่ได้เป็นปัญหานามธรรมไกลตัว แต่เป็นภัยที่คุกคามชีวิตประจำวันของผู้คนโดยตรง ยาเสพติดทำลายชุมชน คอร์รัปชันกัดกินเงินภาษี สแกมเมอร์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เป็นภัยที่ทุกคนมีโอกาสเจอได้ทุกวัน การเลือกปัญหาที่มันเจ็บจริงแบบนี้ทำให้การย้ำคำมันมีน้ำหนักและโดนใจผู้ฟังได้ง่ายกว่า นอกจากนี้เขายังพูดเสริมถึงเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน สวัสดิการและก็สิ่งแวดล้อมตามมาด้วย เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าไม่ได้จะแก้ปัญหาแค่เฉพาะหน้า แต่มีแผนระยะยาวรองรับด้วย
ครับผม พอพูดถึงนโยบายจนครบแล้ว เขาก็วกกลับมาที่เรื่อง คนและพรรคในช่วงท้าย ซึ่งเป็นการปิดที่ทรงพลังมาก เขาเริ่มต้นด้วยประโยคที่ว่า เราไม่ได้เดินโดยลำพัง แล้วก็ค่อยๆ เปิดตัวผู้เล่น สาม กลุ่ม คือ พี่น้องพรรคไทยรักไทย ผู้มากประสบการณ์ในพรรคปัจจุบัน และสายเลือดใหม่ของพรรค
นี่คือการสร้างเรื่องเล่าแห่งความสมบูรณ์ของพรรคเลยค่ะ เป็นการตอบคำถามที่อาจจะอยู่ในใจของผู้ฟังล่วงหน้าทั้งหมด ผ่านการแนะนำตัวละคร สาม กลุ่มนี้
มันเหมือนกับการพยายามจะจับปลาสองมือ หรืออาจจะสามมือเลยนะครับ คือทั้งเอาใจฐานเสียงเก่า ดึงดูดคนรุ่นใหม่ แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือไปพร้อมกัน มันไม่เสี่ยงที่จะดูสับสน หรือไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนเลยเหรอครับ
เป็นความเสี่ยงที่นักการเมืองต้องบริหารจัดการค่ะ แต่ถ้าสื่อสารได้ดี มันจะกลายเป็นการนำเสนอภาพความแข็งแกร่งที่หาได้ยาก ลองดูนะคะ การพูดถึงไทยรักไทย คือการปลุกความทรงจำและความผูกพันกับฐานเสียงดั้งเดิม เป็นการบอกว่าร่างเงาของเรายังอยู่ จากนั้นการพูดถึงผู้มากประสบการณ์ คือการตอบคำถามเรื่องความน่าเชื่อถือ บอกว่าเรามีคนที่พร้อมทำงานและบริหารเป็น เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับกลุ่มคนที่ต้องการความมั่นคง
แล้วก็มาถึงกลุ่มสุดท้ายคือสายเลือดใหม่ ที่เขาเน้นเป็นพิเศษ
ส่วนนี้สำคัญที่สุดในยุคนี้เลยค่ะ มันคือการตอบคำถามว่าพรรคของคุณแก่ไปหรือเปล่า ทันโลกไหม การเปิดตัวคนรุ่นใหม่คือการส่งสัญญาณว่าพรรคพร้อมสำหรับอนาคต รับฟังคนรุ่นใหม่ และไม่ได้ยึดติดกับอดีต ดังนั้นแทนที่จะเป็นการจับปลาสามมือ มันคือการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์ที่บอกว่าพรรคนี้คือการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างรากเหง้าที่แข็งแรง ประสบการณ์ที่เก๋าเกม และพลังแห่งอนาคต
อ๋อ
มันคือการบอกว่าเรามีครบทุกอย่างสำหรับทุกคน ทุกช่วงวัย เป็นภาพความสามัคคีที่ทรงพลังมาก ก่อนจะจบสุนทรพจน์ค่ะ
พอไล่เรียงมาแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยครับ ว่ามันไม่ใช่แค่การพูดไปเรื่อยๆ แต่ทุกส่วนถูกร้อยเรียงกันมาอย่างดีมาก ตั้งแต่การใช้เรื่องส่วนตัวสร้างความผูกพัน
ใช่ค่ะ
การวางกรอบให้การเลือกตั้งเป็นวันแห่งความหวัง คำสัญญาทางเศรษฐกิจที่พยายามโอบรับทุกคน การประกาศสงครามกับปัญหาใกล้ตัวอย่างเด็ดขาด และปิดท้ายด้วยการโชว์ภาพความพร้อมของบุคลากรทุกรุ่น
ใช่ค่ะ มันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการสื่อสารทางการเมืองที่มีประสิทธิภาพ มันไม่ใช่แค่การมีนโยบายที่ดี แต่คือความสามารถในการสร้างเรื่องเล่าหรือ narrative ที่ทรงพลัง ที่สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งสมองและหัวใจของผู้คน ทั้งความกลัว ความหวัง และความฝันของพวกเขา สุนทรพจน์นี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป้าหมายนั้นโดยเฉพาะเลยค่ะ
เป็นการวิเคราะห์ที่ทำให้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังของคำพูดได้น่าทึ่งมากครับ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่ถูกตอกย้ำซ้ำๆตลอดสุนทรพจน์นี้นะคะ คือการระบุว่าวันเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์ เป็นวันแห่งความหวังของประชาชน อืม นี่ก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า เมื่อการเลือกตั้งครั้งหนึ่งถูกยกระดับจากการเป็นกลไกทางประชาธิปไตยธรรมดา ให้กลายเป็นวันแห่งความหวังที่จะตัดสินอนาคตทั้งหมดของชาติ มันสร้างความคาดหวังมหาศาลขนาดไหนไว้บนบ่าของรัฐบาลที่กำลังจะเข้ามา และที่สำคัญกว่านั้น มันส่งผลต่อมุมมองของประชาชนต่อกระบวนการประชาธิปไตยในระยะยาวอย่างไร เมื่อความหวังทั้งหมดถูกฝากไว้ที่การกาบัตรเลือกตั้งเพียงวันเดียว มันจะเกิดอะไรขึ้นกับความเชื่อมั่นในระบบ ถ้าผลลัพธ์ที่ตามมาไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังไว้ทั้งหมด